วันนี้วันที่ 25 กุมภาพันธ์ครับ ผมมาเที่ยวนะครับ โอ้ นี่ เขาเรียกว่าพลาสติกเป็น PVC นะ เป็น PVC สวยงามมาก ดูสีสันนะครับ ดูสีสัน สวยงาม มีหลากหลายสี นี่ โอ้โห นะ ราคาตรงนี้ครับผืนละ 150 บาทนะครับ ไปปูพื้นปูรถปูอะไร ไปคุมของสวยงามมาก นี่ นะครับ PVC ส่วนอันนี้ม้วนเป็นม้วนๆเต็มไปหมดขายดีนะครับผืนละ 250 บาท นี่มีอันนี้นิ่มๆนะครับ นิ่มๆเขาเรียกว่าไฟนาวนะครับไฟนาว นิ่มผมก็ซื้อไปแล้ว1ผืน เดี๋ยวจะไป ฝึกโยคะเขาซะหน่อย จะได้รู้ว่าอารมณ์ความรู้สึกของโยคะเป็นเช่นใด ก็ไม่รู้จะฝึกสำเร็จมานี่ผมซื้อสีนี้มา จะได้ไปแต่งเพลงบรรเลงนะ เดี๋ยวจะลง YouTube ให้คนได้ฟังกันนะครับ สวยงามมาก ผืนหนึ่งยาวประมาณ2.50 เมตรหรือเท่าไหร่ ประมาณนั้นนะครับ กว้างหน้ากว้าง นะครับ และในที่พื้นก็เป็นลายจระเข้ก็เป็น PVC ส่วนอันนี้ก็ คล้ายๆคล้ายๆไฟนาวแต่มันบางกว่า นะ ไฟนาวเหมือนกัน แต่แบบชนิดบาง ส่วนอันนี้ก็ PVC นี่เป็นลักษณะนี้ PVC ก็ที่เขาไว้คุมเบาะเฟอร์นิเจอร์แหละครับนะเหมือนกัน เนี่ยแหละ สวยงามมากหลากหลายสีสัน
เอาไปลองรีดผ้าแล้วผ้าไม่เป็น
ด้านข้างๆก็เป็นลายหนังจระเข้
เอาด้านหลังก็ได้เอาด้านหน้าก็ได้ได้สองด้าน
สวยงาม นะครับ
มันเป็นลอน มันเป็นลอนไม่เป็นไรหรอกแล้วรีดไปผ้าไม่
ต่อไปก็ นี่ ผ้าลูกฟูกผ้าลูกฟูก
เป็น
สวยงาม เมื่อสมัยผมเป็นเด็กๆชั้นประถมก็เคยให้พี่สาวเป็นช่างตัดเสื้อตัดเป็นเสื้อกันหนาว ใส่แล้วเท่ระเบิด <laughs> เพราะว่าไม่มีใครเขาตัดกันแต่ผมมีตัวเดียว <laughs> แล้วก็ตอนนี้ก็ตัวเล็กก็บริจาคไปหมดแล้ว นะครับ สวยงาม โอเคครับ ก็ PVC ผืนละ 150 บาทนะครับ PVC กันน้ำ ผืนละ 150 บาท อ๋อ นี่เขาลดราคานะ แต่ที่ข้างล่างนะผืนละเราเขียนข้างล่างนะ อ๋อ มีชนิดหนาชนิดบางนะครับ ราคาก็ต่างๆกันไปนะ
ที่เราซื้อเป็นขวดนี่คือยาบำรุงเลือดเหรอใช่ไหม
โอเค ก็มาท่องเที่ยวพบเจออะไรแปลกๆ ช่อง sithichok9 นะครับ ก็พา มา เที่ยวชมดูผลิตภัณฑ์สินค้าจากโรงงานจากอะไรต่ออะไร เยอะแยะเต็มไปหมดนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับ